สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศหกแปด ชื่อมดเมืองยองรหัสสามแปดหกครั้งที่ห้าสิบสามวันที่ยี่สิบสองเดือนหกสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเป็นวันที่ห้าสิบสอง วันที่ข้าพเจ้านายกสิทธิ์ศรีสัตย์มอดเมืองยองรหัสสามแปดหก ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและคำและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ อย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบทบูชาพระปริพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธจุติลังวานิพุทโธพุนิหิพระมโนธานิปารมิหิจทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเวสุอาราชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีราชันสะสุนันตุสักขโมขะทังสักเคกาเมจะรูเปสีคาดาตะเกจันตะกิเกวิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตารุวนาคหาเนเทหะมัตุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชราทวิสเมยะขะขันธพนาคาติทันตาสันติยังยังมุนิวราจนังสาธุ โอเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตา สี่บทสวดปุพพภาคนามการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังธัมพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนมคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังสัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมรัตนภู ตังรัตนตยวาหังสะ มาสโมสริตวิภูวิเศษภูตังอัญญญายุตตะคุณโยคะวัสสปะวัตตังอสุมิตยมหิปะเทวยะธาติทันเต เอกังวินาตริตเสสัมภภาเวนะโลเกกธาติจัจจิเรนจะตาปตุภูตังคปิทยาวิสยังอติทุสัทธังวิญูหิปฏิชเนหิวิรันทะรูปังโลกัมหิเกหิจิกัจจานุพันละภานิยังเกเสนจิทุติวิธิตังคุณายะตายะ นามิหิเยวชนาตายะสูสุตัมปิสมุตปัสสตังนะมาสิสุทธปัสสาทะ ทานังปุญญ ติกานะมัสสตมุตมะตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะโมคาสานังคตานังโพธาระเหสุปรณมังไอภูชเนยังนิพพานัสสจิกิยายุปานิสัต ยัตถัง สัมมากิเลสมัสโทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐากุสเลหุปะเสวนียังปันหิจาปิสานังขมานิเยวะ สมาหิตังติรัตนังสานังคตัมหะ รัตถินวคณาเนสุสัมมามัสสนาภูเชมจาปิสาสตัง สุปะนะสันนจิตตา ตัทธานุปาจาริยาสตารตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตถาจะสัทธาปิสุนติโหนตุ โยเจถาธัมมวินะยัมหิปานมะภูโตโลกุตลาภิสัมโยนิยโตภุโพถังทัสโสปานิสายายะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตุตเยปะริจิโตสุปสาทกาโร แปด บทนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหพลาปะทังโขสัมมังวะพุทโธสุกโตวิมุตโตมานัสสะปาสาวิโมจะยันโตปาเปสีเคมังชเนตังวิเนยังพุทธวรันตัง สิตสานามามิโลกัสสะนานันจะวินายกันจะตันเจสาเตเจสิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโยโยวิจะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะ ทะระสะสาลีสตาวโหสติกะเลสุจินโน ธัมมังวรันตังสีรสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหังตันเตหสาเตเชสิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมานะเสนาสุขานุโคโยโลกัสสะปะภูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันนิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆวรันตังสีรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลังสิทธิง ตันเตสาเตเชสิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมตกะคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมสิโนนะโม อุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเตวะเสนิธานะโมตมาหาสังกตาปิสุอิสุสานิสีละทิติโนนะโมโอมาตาลัทธัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมกมากีตัสสะตัสสะวัตุยัสสะปินะโนกรปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวากาโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตสวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุกังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติวกปิวุสมิงมหาวเนมหาวตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโรกาธารุเทวตายุเยนะสนิปริตาหุนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ อาตโขจะยุนตังสุทธาวกายิกานังเทวนังเอตถะโหสีอายังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิรุสมิงมหาวเนมหาวตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรคาธารุหิเทวตายุเยนะสนิปริตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจายานุนะมายัมปิเยนะภควา เตปุเตนุปะสังกเมยามะอุกปะสังมิตดังวะภควโตสันติเกปติกาคาถาปเสยามาติอัตโคตาเพวตาเสยทัปปินะมาภรวาปุริโสสมิจิตังวาพาหังสะปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสามิเจยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะ ระหิตาภควโตปุริโตปะตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควโตภควันตังอภิเสตวาเอกมันตังอังตังสุเอกมันตังทิตาโค เอกาเทวตาภควันโตสันติเกยิมังคาทังอภาสีมหาเสมยุภาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคาตาตัมหะอิมังธัมมะธัมมะยังทักขิตวาเยวะอภิยาสังตานันติอัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกยิมังคาทังอภาสีตตละภิกขโวสมาทะกังสุ จิตังอัตโนอุชุมากังสุสารีวะเนขานิขะเหตวาอินทิยานิละคันติปฏิตาติ อัตโกอปราเทวตาภควันโตสันติเกมังคาทังอภาสีจิตวา คีรังเจตวาปะคีรังอินทคีรังอุมัจจเมชาเตจารติ สุทาวิมาลาจักขุมะตุสุนันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิสุทธัสสะสนังอตาเสนะเตคามิสันติอาปยภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุริสันติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยหุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสูเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังหจจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงตอติตมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตา อเหสุงเสยยถปิเมหังเอตระหิเยติ เตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิภควันตังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยอาปิเม หังเอรติอจิกิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิ เอสามิ ภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนากะ มนะสิกะโรธาภามิสมิติเอวัมพัตเตติโขเตปิคูภควโตปัจจสสุมขวะเอตถโวจะ สีโลกัมมนุสกกาสามิยัตถะภุมมาตถิตัสสาเยสิตาคิริพารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวาสลีนาโลมาหังสัมพุโน โอทาตะ มานาสาสุทธาวิปัสสนานาวิลาภินโยปัจจเสติยตวาวเนกปิโลตเวตโตมันตยิสัทธสวเกสัสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตสะอาตมปะการุสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุนะหุนานังอนุสารทัสสนังเอเปเกสตมัตถคุงทหัทังอาถสัตดิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสามัตถสุงอเปเกนันตะมัตถคุง ทิทาสัพพพุชาหุงตัญจาสัพพังอภิญญายวิหิตวนันจักขุมาตโตมาตยิสัทธสวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิเกหิอนุปุปัสโสสัทธะสหัสสวายาขาหุมากปิรวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสุมิติวะนัง สหัสหัสสะหิมวตากันยาคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุภิกขุนังสุมิติวะนังสัตตาคีรติตหัสสะยาคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสุมิติวะนัง อิเจติโสสัสหัสสะยาคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสุมิติวะนัง เวสามิตาปัญจสัตตายคณนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวะนัง เวสามิตาปัญจสัตตายคณนาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวะนัง กุมพีโรราชกหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคานังปริ ยิรูปาสติกุมเพโรราชกหิโกโสภคสมิติวะนางปุริมาจติสังราชาตตระโทปัสสสติคันธพนังอธิปติมหาราชาสติโสปุตตาปิตัสสะพะหโวนทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวะนัง ตะกีนันจติสังราชารุนโหตปัสสสติอุมพัฒนาอธิปติมหาราชาสติโสปุตตาปิตัสสะพะโวนทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสุมิเนวะนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรุฬหโคปัสสสติอนาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสุมิติวะนัง อุตตรัญจติสังราชาวิโกเวโรตปัสสสติยคณาอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสุมิติวะนังปุริมันจะ ปุริมาทิสังสัตตาระทุกิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานะอังทังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาราอาคูวจนิกาสัทธามายากุเวนเวนกุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกราเสโถจะหินุมัทุนิมันทุจะปนโทองบะมันโยจะเทวสุตุจะมาตาลีจิตตเสนุจะทันทโพนะโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวาติมพดุสุยาวชัสสาเอเตจันเดจะราชโนคันทัพ ภาสหราชุพิโมทมานาภิกขมุภิกุณังสมิติวานัง อัตคูนาภาสานาคาเวสาราทหตัญชกากัมภะราชาตระอาคูปายาคาสหยาติพิยาโมนาตตระทาจะ อาคูนาคายสสิโนเอดโนมหานาโคโสปะคะสมิติวานัง เยนะคะราเชสหัสสาหารติทิพาทิชาปคีวิสุจักขู เวหายสาเตวิวนะปัฏฐปตา จิตราสุปนาอิติเตสังนามาอภัญญันตถานาคราชานะมาสีสุปันนะโตเขมาสาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิววะหยันตา นาคาสุปนาสานะมะกังสุพุทธัง คิจาวชิระหะเทนะสังอุทังอสุราสิตาภะตะโรวะสวัสเสเตอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามหาพิมา อสุราธนเวนัสสาเอปะจิตติชุติติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะพุรปุตตานังสัพเพเวโรจะนะมากาสหิจวาภะลิงเสนัง ละหุปัทธมุปาคโมสัมมาโยธานิปัฏฐันเตภิกขุนังสมิติงวะนังอโปจะเทวปฏิวิจเตโชวายโยตถาคมุวรนาวนาเทวาสโมจะยสัสสะสหเมตากรุณากยิกาอาโคเทวายสัสสิโน อาเสเตยสกยสเพนะนโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวะนังเวนทุจะเทวาสหาริจะอสมาจะทุเวยมาจันทุ ทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปริกตาสุริยสุป นิสาเทวาสุริยมาคูปริคตานาคตานิปุริกตวาอาคูมันทละวหากาวสุนังวสะโบเสโทสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตสกยสัพเพนะโตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกขมุภิกขุนังสมดิงวะนัง อัตคูสหภูเทวาชลมัคคิสิกาลิวาอาทิตกาจะโลชาจะอุมาอุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมันจะ อจุตาจะอเนชกาสุเรยะลูจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตสกยสัพเพนะโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกขมุภิกขุนังสุติงวะนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสาตมาทิฏฐาปรุสิกาอาคูอาคูมนุปรุสิกาอาทคูหารโยเทวาเย จะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูวิเทวายสัสสิโนทัสเสเตสกยสัพเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะโยยสัสสิโนโมทะมานาภิกขมุภิกขุนังสุติงวะนังสุกาการุหาอรุณาวะอาคูเวทนาสาสหะโอทาตาไขหาปโมคะอาคูเทววิจักขนาสมัน ตถามตาหาราคชานิภกาจะยสัสสิโนอัตคา อัทยังอาคาปชุโนโยทิสะอภวิสันติทัสสิเตสกยสัพเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนมุทะมานาภิกามุภิกุนังสุนิวะนัง เกมิยาดุสิยามาสันทกาจะยสัสสิโนคัมพิตกาลามาเสถาโชตนามาจะอาสาวานิมาลติโนอาคูอัตคูปรานิมิตาเตเตสกายาสัพเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนมุทะมานาภิกามุภิกุนังสุมิติวะนัง สันติเกเทวานิกายสัพเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงจันเยจันเยสถิรสาสหาปวุตชาติมาคีลังโอธามาติรัตนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะอาสาติตังสุภมาปรมัตตโตจะพุตตาอิทิมันโตสหะสนังกุมารโรติสัจจะ โสปะคะสุมิติงวะนางสหสพมาโลกานังมหาพมมาพระวิลาวลติ อุปปโนชุติมันโตพิสมกายโยยสสิโสทัสสิ ทะติสลาอาคูปเจกวะสวะวัติโนเตสัญจะมัทธะโต โตอาคาหาริโตวริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันติสินติเทเวสภมเกมรเสนาภิกามิ ปัจจะพุทธพัทโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตตจจินังอิติจันทะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปนินาตระมัฏฐจกาสตัง กัตวังเคระวังยะถาปวุสโกเมโคยะถายันโตบวิสุโกตถาโสปวุจาภาวันติอสังโกสุอสยังวเสตันจะสัพพังพิญญายะวิกิตวานัจจคุมาตโตมณิยิสัทธสวเกสัตเนตเตอวารเสนาภิกันตาเตวิชารัถาภิกโวเอจะอาตมปะการุสุตวาพุทธศาสนาวิตราเคหิปะคามุนิสังโรนัมปิอินชัตยุงสัพเพ วิชิตะสังขามาพยาติตายสัจจิโนธรรมทะ ติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปุญชาจะพุทธินียานาเอตมังคลอุตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพกตัญญุปุญญาตายตาธัมมาปฏิติจะเอตมังคลมุตตมังพาหุงสัจจิราสิปัญจวินโยจะสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปทานังอุปตหารัสสังคโหอนาคุราจะกัมมันตาอิตมังภุกมะพุตตมังทานันจะธรรมกริยันจะยาตายกันจะอังโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคณมุตตมังอาราติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคณมุตตมัง คารวจะนิวโตจะสันตุทีจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคณมุตตมัง ขันติจะโสเกาจะตตาสัมมานานันจะทัสสนากาเลนะธัมมัสสากันจะเอตมังคณมุตตมังตะโปจะพมมจริยันยันจะอริยสัจจานะรัสนังนิพพานาสติยาจะเอตมังคณมุตตมังพุทธัสสะโลกะ กัมเมหิจิตตยัสสนะกัมปติอโศกัมวิหารสังเขมาเอตมังคณมุตตมังเอตาทิสานิกตวาสัพพะ ทะปาราชิตาสัพพันธโลคัจฉันติตันเตสังมังคณมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกิจิวิตังอิทังวาหุรังวาสเกสุวารัตนังปณิตังนะโนสมังอธิตนาคเตยะยีนัมปิโทเทระนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสูติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถามัตคาปยามุนีสมาหิโต นะเตนะคัมเมนะธรรมติกินจิธัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสูติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปนิวินีสุจิงสมาธิมันติยามาหุสมาธินาเตถะมะโมนะวัชติอิทัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคระอัฏฐสตังปัตตะ ถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตะกีเนยสุขตัสสะสวกายเอเตสุทินานิมหาภรานิ อิทัมปิสังคีตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสะทัสเสนานิกามิโนโคตามานัสสะ นัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุชมานาจัมปิสังเคนังปณิตังอิตินะสเจนะสุนติโหตุ คีรังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิตระจิตตายาติเกภวิสมิงเตกินะพีชารุณชาชันธานิปันติทีรายตัมปะทีโปอิทัมปิสังเคนังปณิตังอิตินะสเจนะสุติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะ อัตหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราวัชชาอันตทานัสสะโปตัสสะนิจังสันตะจาริโนเทวะเทโวนะตะคันทโพนะมาโรมันสุสหพมมุนาคีตังปชาชิตังอติลาปะหรุปันตุตัสสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกตพุทธสุภามิสมิตังเทสังภควาชนะตาปตัสสะอรหัตตาสัมพุทเทเนนะเมธาตุเมหามนุสสวเนนะมาปรมรายะมาอติกิยายะมาปฏิกาสัมปทินะมากะเหตุมานังคะ เหนะมานามกาปริวาตเกนะมาอิทานินาคันติยามาภปรุปตายะมาสนโนคะรูยะถาตุเมเหอนัตตวาชเนยะมาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิรุณคารหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะสมตันติอัฏฐตุเมเหอภยานาถะยะถาตุเมอัตวานะเดยะ ชาเนยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานวัชชาอิเมธัมมาวิยูปะสันธาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุสาปัญชัญญะวิหาเรยะถาติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวมปะมายุชรุปนิรัสสนะสันติตานาเอยังพะยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิลาถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวปะมายังชรุปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพะยังมรเนเควขมาโนโลกามิสังปะ ชะเหปันติเปโคยะโยทะ กาเยนะสังยโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวลัคขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกติขัจฉันติธัมมจาริสัพเพสังขารานิจติยะถาปัญญาปัสสติอาถานิวติทุเขเอสามโคสุจยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญาปัสสติอาถานิวติทุเขเอสามโคสุจยาสัพเพสัมมาอนันตาติยะถาปัญญาปัสสติอาถานิวติทุเขเอสามโคสุจยา สิบหกบทสวดอมนกชาดก อปนกตเมเกทุติยังอกุอกิกาเอตทะเนยังเมธาวีตันเคยหามาปนกังพะหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวนานิจะอารามุกะเขยานิมนุสสาอภยาสัจฉิตาเนตังโคสนังเขมังเนตังสนังมุตตมังเนตังสนังมาคัมหาสัพพะทุขปมุจติ โยจะพุทธชาธรรมัญจะสังมัญจะสรนังขโตจัตตาริอนิจจจานิสัมมาปายัญญปัสสติทุขัง ทุขปมุสสปาทังทุขัสสะจะจะกิกามังอริยันสัจจาคิกังทุขูปชาขะ มิหัง มินัง เอตังโคสนังเขมังเอตังสนังมุตตมังเอตังสรนังมะคัมหาสัพพะทุขปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อนาติตังนามวะคะเมยะนาปะกิกังคีอนาคตังบุคคลใดไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติปะหินันตังอปานันจะถนาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เอาเป็นอันละไปแล้วและสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมโมธัม มังตัสสะวิทะวิปัสสติอัสสรังโหรังอสังกุปปังตังวิทะนะรูรูหะเย ว่าบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังหารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหามาตปิงอโหรตะมันทิตัง ตังวิภเตกะระโตติสันโตอจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวด พิธาปัจจเกวะคันธปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกหิกัมมทายโหกัมมโยนิกัมมพันธุกัมม ปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้ที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกยิสามิกะนังวาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำความอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินหังปฏิวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุชโยคณคาถา ทุกขปัจจาตนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเอหิสัมมตังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธัญจาริ สีลังละคันตุสัพพทา ภวานะพิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อรหันตานันจะเตชินะรักขันภาสามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันนิปิตวาวราสินีภูเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุ ปูชิตาโสธีกโรเตถานะมะวิหามันทะเลเทราจะนาจานวกาจะภิกขโวสรามิกาทานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัมปะ นะภูตาสิขีตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิ จะอันทะสัมภวาเสียงเส ทะชาตาอัฏปโวติปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิรถาเตสัพเพปิทุขัสสะกโรนตุ สังขยังธาตุจีรังสัตตังธัมโมธัมมทาราจปุคราสัง โคโหนตุสมขวาหัตยะจะหิตยะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนอุทิงสัปปานุเยยามะอัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบ บทสวดสัพพะปฏิทานคาถา อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ปุญญสิทธานิกาตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจวาคิวิโนโหนตุสันนาตานันตปตามะกาเยปิตาคุณาวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทะโยทินนาเมตาปฏิติวายันเยอาชาปเวริโนสัตตาพิรันติโลกิ โลกัสมิงเตภุมาจะยุโตนิกาปัจเจกตานุโตกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวังเตสังทิเวทยุง มยาทินานะปุญญานังอนุโมทานะเหนะสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเคปะมันทันจะภพนตุไสทัสสะสุนาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และผลบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์ สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งปริพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและจะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอพ้นปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ขอจบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยระเบียบพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขัง พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวที่ดีทุกท่าน สาธุ